สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ติดตาม รับชมครับทางด้านช่อง YouTube ครับ G-P Channel ครับผม วันนี้มาเบิ่ง วิถีชีวิตอีสานบ้านๆครับผม
สีเขากับสีไป
<laughs> ผู้สีเขากับสีไปจี้หนังครับพี่น้องครับ เนี่ยนะครับ
หนังหยังล่ะเขาว่าหนัง
มื้อนี้มื้อนี้พ่อไทยเพิ่นได้เพิ่นได้หนังมาครับอ่านี่ครับ มื้อนี้พ่อไทยเพิ่นได้หนังมา มาจีกินครับบ้านๆครับบ้านๆมื้อนี้ นะครับ หนังหยังคือพ่อไทย
หนังงัว
หนังงัวครับ
หนังสดสดบ่แม่นหนังแห้ง
หนังสดๆเลยครับนี่ครับ เว้ย เนี่ยบรรยากาศพ่วน ครับหนังหุ่นดำ
ก็สิว่านะจันหัวเหี้ย
พ่วนครับ จีหนังครับป้องกันโควิดครับช่วงนี้นะครับ ตอนนี้โควิดก็ ใกล้เข้ามาแล้วครับผม อ่ะพอไทยมาพี่เสร็จเนี่ย
เพราะว่าอำเภอเขมราฐก็มีนี่
อำเภอเขมราฐครับใกล้เข้ามาแล้วครับ นะครับ <coughs> นี่ครับพ่อไทยครับ เพิ่นเพิ่นได้หนังมาครับวันนี้ครับ
ครับจังไหนจีหลังยำแรง
บรรยากาศบรรยากาศตอนแรงๆครับ
บรรยากาศตอนแรง
อ่าครับ เอาจี้ซุกแล้วบ่นี่
โอ้
มันเป็นหยังมันคือหยาบแต่ในเงิน
แซ่บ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 เจ้าขม
บ่บ่อีหลีมัน้โซดีกันอยู่ล่ะ
เอ ย ครับ
พูด
หนังหัวหน่อย
แจวครับแจวพี่น้องครับ
บ่เคยเป็นจังซี่
เออไอ้ หนังหัวหน่อยเห็นบ่
แจวครับ
แล้วก็งัวธรรมดางัวนี่นะได้ลูกของ
อ่านี่ครับต้องทำหนัง
ต้มเป็นหยังบ่จัก
เออบางโลก
บ่นาแย่ใส่เราบ่ได้ต้มไหน
อันนี้จวดครับตัวนี้ตัวนี้แนวจวดครับ
เราเราขูดเราขูดเราหมักมาแล้วก็มาย่างบ่ไหน
อ่าอันนี้แนวจวดครับ อันนี้ยังนี่
อันนี้แนวขมแนวขม
อันนี้แนวคมครับบีครับบีบี
มึงอยู่ลงเฟซบ่ได้นี่
ลง YouTube นี่ครับ พ่อไทยครับพ่อไทย นี่ครับติดตามน้ำในกันแล้วกันครับ
โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์
ผู้ใดผู้ใดอยากอัดเฟือกอัดยังกัน บรรยากาศครับตัวนี้ แบบบ้านๆครับวันนี้เออมีไฟแล้ววันนี้
ผมมีไฟ
คือแล้วครับคือแล้วบ้านนี้
ได้แล้วคนมีไฟ
ว่าเป็นไรรถบ่
ครับ
โอ้ต้มอีกหน่อย
เอานะครับพี่น้องครับมาครับมากินน้ำกันครับตอนนี้ครับ
กำลังเสียบ
กำลังกำลังแสบเลยวะสันครับ
กำลังเสียบครับเจียวขมขนาดเลย
เออ
เอาลอง
บรรยากาศแบบบ้านๆครับวันนี้ครับ
บ่แม่นครับ
บ้านเฮาอีหลีครับวันนี้ครับ นะครับ เอานะครับ
พูดแล้ว
ฝากกดติดตามน้ำในกันแล้วกันครับผ่านทางช่อง YouTube นะครับสีเขาก็มี เอา
ได้เอาไปสีขาวมัน
พวดผู้สีเขาก็โยพวน
ปักจี้มันเนาะ
เอ้ยดาราดังข่อย
กลางลงคนโก้ เราเองครับนั่นเลย
มีโคมมีโคมปะ เอานะครับ
ไฟบอกแน่
ไปเบิ่งดาราครับดาราสีเขา <laughs> เป็นไงไอ้ โอ้ โอ้นบ่ได้อยู่ได้เศร้าเลย สีอย่างเดียวเลย สีขาวอย่างเดียวเลยช่วงนี้ นะครับบรรยากาศยามแลงครับวันนี้ครับ นะครับอยู่บ้านครับอยู่สตูครับวันนี้ อยู่สตูนะครับ G P Channel ครับฝากติดตามนั่นกันแล้วกันครับบรรยากาศชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ เย้ สีเขายามมื้อแลงครับ ก็แล้ว <laughs> อ่าบ่ธรรมดาครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเขาครับเบิ่งเขา ระบบสีครับระบบสีของไทยครับ ช่วงนี้ อันนี้ครับเจ้าของโรงสีครับ ผู้ใดสนใจกับสีเขา นี่ครับสีออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับสีเขา บรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้องครับพวด ตั้งตั้งวงแล้วครับตั้งวงแล้ว นะครับ บรรยากาศช่วงแรงๆครับ
ยำไม่ได้หรอกครับไม่ได้กระซังครับ
เบิ่ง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 สากำเรา
เป็นยังไง
ครับครับพ่อโทษ
ใช้การ
เอา ลองเป็นขั้นตอนมึงดูจักจักช็อตมึงดู
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเอาตรวจ
โอ้
ซอยแล้วครับตอนนี้ซอยแล้ว
ซอยแล้วครับตอนนี้
ขาดแต่ผู้กิน
ขาด <laughs> ขาดได้ผู้กิน
ไอ้เฮ็ดก้อนน้อยๆบ่ครับทอดนี่นี่ก้อนบางไงบ่ได้เด้
แมนแมน
โอ้ยอันนี้เจียวครับอันนี้เจียว
เอาต้องก้อนน้อยๆ
เจียวครับ
เย้มาดิครับ
จับมึงดู
ยำแล้วครับ
คำคำใหญ่ๆมึงดูเหรออาจจะคำมึงดู
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องแซ่บ คักคัก
โอ้ย ตัวนี้อะไรเฮ็ดจังไหนตัวนี้
ขูดไม่อีกเนี่ย
สูตรใหม่
บ้านนี่ขูด <laughs> เว้ย ว่าได้กินแต่เป็นยำบ่ขาด ว่าใช่ไอ้ เอามาอย่างเหมือนยังไง ยำทอดบ่ก็ใส่ไก่
อันนี้ต้มน้ำครับต้มน้ำไว้ทา
ฮะ
ต้มน้ำไว้ทาไอ้ลวกลวกหนังนะครับพี่น้องนะครับ
บ่บ่บ่ตัวนี้
เป็นหนัง
เออนะ
เป็นหนังหยังนะพ่อไทย
ฮะ
หนังหนังหยังนะ
นางงัว
หนังงัวครับ
นางงัวสดๆนี่ล่ะเพราะว่าบอกว่าจะบาดงัว
เออนะครับ เป็น
กำลังสิได้ที่
อันนี้กำลังได้ที่เนาะ
หรือว่าหนังมันหนาโพดบ่บักนุ่น
กำลังได้ที่ครับพี่น้องครับ ถอนบรรยากาศยามแรงๆครับล่มว่อยๆนะครับบรรยากาศตอนแรงๆครับวนเอ่อล่มนะครับว่อยๆครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับ อีสานบ้านเฮาครับ ในช่วงนี้นะครับ
โอ้ มันกินกับลิ้นงัวใหญ่
เนี่ย
โอ้ยจังหวะตะโก บ่ได้ยาก
เออแดงจึงคืงเลย
รถบ่ได้อารมณ์บ่รถ
ตอนไหนก็บอกขาตอน
ให้ให้มาค้ำทอดลองมึงมามันอยู่เป็นไง
อืม มันหยาบบ่
เป็นหนังเข้มไม่รู้นะนี่ หนังหนา
แม่น
ครับ นี่ครับแนวจวดครับแนวจวด บังไงบังไงครับเอ็มเอลอย
มาในการทอดยังกินไม่ได้อีก เมาแล้วฟาดกิน
อาหาร
โอ้มีหอดโหระพา
โอ้
เอามึง
ของแท้ได้นี่เนาะ
โอ้เลย
เออไอ้ยังเกาะผักยังเกาะ ไอ้อยู่ไทย
ครับย่อย่อหมอออกทอดมึงดูครับ
ที่ทอดบ่บัดนี้เออคืออยู่
ครับทอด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  เมนูใหม่มา
โอ้ยมันกินอะไรเนาะ
กุกใหม่มา
เออ เมนูใหม่ครับวันนี้ครับ หลังจากที่จีไปแล้วครับบ่สำเร็จ
ไอ้กูอยากหัวเนี่ย
จีไปแล้วบ่สำเร็จครับเอาเมนูใหม่เพิ่นว่า
เมนูใหม่ มีเบิดทุกอย่างเลย
ทอดครับวันนี้ครับ
ทอดมันก็ได้นี่นะครับ
นี่ไม่ยังเบิ่งดอกแค่
มันใหม่เลยมันก็บ่เบิ่งอีหยังน่ะใหม่เบิดอะหัน โอ้ย
เอาละครับ
นี่เมนู
อุปกรณ์อุปกรณ์มาแล้ว
คือว่ามันผูกบ่จักครับ
นี่สิเบิ่ง
เอามาช่วย
อุปกรณ์มาแล้วครับอุปกรณ์บักพริกสดก็มีครับ
เออเป็นพริกสด
เออ
มันบอลผูมาช่วยก่อนครับ
ไปอยู่ไทย
เออผักอีตูไทยครับอ่าข้างไว้เอออ่า โอเค
ทำตามเอาหรืองูไปโดนว่ามันเป็น
เอาครับตั้งกล้องไว้เบิ่งวิธีการทอดครับบัดนี้
มึงมึงหลาย
เนี่ย
ทอดก็ต้องเอากรอบเลยครับแม่นบ่ว่า
เอาเชฟ เชฟจัดการเลยเชฟ
ต้อง
เอากรอบเลย
นี่พ่อครัวกำลังมาครับ
แต่ยังบ่ได้เท่
ต้องเอาออกจากหม้อนะวะ
บรรยากาศ ช่วงแรกๆนะครับเนี่ยทอดครับวันนี้ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องอยู่
แม่มันว่าอร่อยว่าจ้าจัง
อันนี้คืออย่างนี้อันนี้คือลวกกันบ่
นี่ครับตอนลวก
โอ้ลวกครับตัวนี้
ลวกแล้วสิไปทอด
ฮะลวกแล้วสิไปทอด
สิไปทอดอีก ให้มันกรอบ
มันกรอบเนาะ โอ้
ตัวนี้สูตรมาจากเขมรครับ
อันนี้ฮะ
เขมรเขาเห็น
สูตรมาจากเขมรครับ
เอาลูกอย่างเงี้ย
นี่ครับมาครับบรรยากาศช่วงแรกๆครับในตอนนี้ครับ
บ่แล้ว มันตอนไงบ่ถูกง่ายได้เห็นทอด
ช่วงบรรยากาศค่ำๆนะครับ
มันต้องซอยเป็นตอนหน่อยๆนะทอดมันยังถูกไว้
พี่น้องครับ อันนี้หนังหนังงัวครับหนังงัวเออนะครับ
เอาใส่ช่วยด้วยก่อน
หนังงัวครับสดๆเลยครับมีหอดเฟืองครับ มีหอดเฟืองติดครับนี่ครับ เขาก็ไปลวกครับไปลวกแล้วเขาก็
เอามึงเอาน้ำมันไปข้างก่อนโลบักครับ
ลวกแล้วเขาก็เอามา
ข้างมันหอมเขา
ซอยบ่ เอามาซอยก่อนว่าซั่นครับ
นี่น้ำมันบ่
เออ
เรียนบ่
บรรยากาศบ้านๆครับ
ซอยตอนน้อยๆมันจั่ง
นี่ไงเลือกกัน
เนาะ
สุกเร็วเพิ่นว่า
โอ้ยกระเทียมก็มีบักทางรู้บ่เห็น
ซอยตอนน้อยๆเพิ่นว่าจะสุกเร็วเพิ่นว่า
ว่าว่าว่าเอารุดในรถรถ รุดไปใส่นั่นเลย
เอ้ย คักคักคัก
แต่ว่ามีมีผู้สิกินก่อนก็กินได้คือกัน แต่มันหยาบแหน่
โอ้ยมันกินบ่ได้หรอกกูเบิ่งเลยเหี้ยนี่ กูกินหลายตอนน่ะเนาะ ใช่ดินแม่
ครับ
โอ้ย
ซอยก่อนครับก่อนจะไปทอดครับกับแก้มเพิ่นว่า กับแก้ม กับแก้มสั้นดี กับแก้มสั้นเลือดเลยได้นี่ จี้หนังว่าซั่น
มันต้องไปถามมัน ครับ
หือ
เนี่ย เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเขียบหนังนะเขาเฮ็ดแบบไหนครับ มันคือยำดีแค่
ทอด
เรียกว่าเรียกว่ามันกินเรามันกินเรา
ทอดทอด
เอ
มึงเตี้ย้
ยคักคักคักพี่น้องครับ
มึงเคยกินอยู่บ่เขาออกในโทรทัศน์
เอานะครับกินน้ำกันครับพี่น้องนะครับช่วงบรรยากาศตอนแรกๆครับ
เขียบหนังน่ะ
อยู่
มันก็ยำง่ายนี่
เสียงลงสีอาจสิดังนิดหน่อยครับผมนะครับช่วงนี้นะครับ
มันต้องมีวิธีนะครับ
กับบ่เป็นหยังครับ
ดีดีดีกว่านะ
ช่วงบรรยากาศตอนแรกๆครับ
มึงก็โมโหใบนี่ใส่ใส่ไปอย่างมันหอม
เนี่ย นะครับ
หูใส่ได้กระทะ
อยู่ไทยเลย อ่าอยู่ไทยเนี่ย
โอ้ มาครับเตรียมเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่ไป
เตรียมครับเตรียม
เสียงเสียงบวชเสียงเหลือเสียงยี่ดี อย่าให้มันหอม
เออ
อ้าวใส่ผักอีตูไทยอีกอย่าให้มันหอม
<laughs>
ลาไว้เกี่ยม
เนี่ย
กินอยู่กินอยู่อยู่
แต่เราบอก
เออ มันก็แจ่มแล้ว
ทอดครับพี่น้องวันนี้ครับ
กูอยากหัวเลยเว้ย
แงงแข็งบาทนี่
เออ
สูบหมดตัว เอาเอาจนมัน
ทั้ง ข้างล่างข้างล่างก็ย่างครับข้างบนก็ทอด เนี่ยครับ ข้างล่างก็ย่างครับข้างบนก็ทอดครับ ว้านนะครับ
เขายอกว่าง่ายนี่เฮ็ดกินบ่เป็นก็ดีว่าอยู่ไปยักออก
<laughs>
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกก็มือ
อุ้ย
ไม่ออกก็มือ
เอากรอบๆเลยนะครับเนาะ
กรอบๆครับ
เงินพอใคร
บรรยากาศครับกรอบๆไปเลย
ไม่ออกไม่รู้เลย
ครับ
ที่ฝ่ายแล้วพ่อ
ลมกำลังเย็นว่อยว่อยมากฝนกำลังสิตกแน่จังหน่อย
เออ
เพราะว่า มัน
บรรยากาศของผู้บ่าวไทบ้าน
ที่ประกอบ
บรรยากาศครับ แบบบ้านๆเฮาครับ
เมนู
ผู้บ่าวไทยบ้านเลยมื้อนี้อาจสิเป็นแบบเมนูแปลกๆแน่เนาะ แปลกๆนะเมนูคิดค้นเอง อ่า เนี่ยครับ วันนี้
ว่ามันต้องมีแนวมาหมัก
ได้เชฟครับได้เชฟ
ครับ
นี่
มันต้องมีสูตรเด็ด
ทอดไปเรื่อยๆเนาะ
ไงไงเฮ็ดแบบใด
ครับวิธีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องค่อยเล่นค่อยกินเพิ่นว่านะครับ
นั่งกลุ่มสายทุ่ง
บ่ยากว่าแต่
รุ่นใหม่เลย
ว่าแต่ขูดขนออก
นี่
แต่ว่าตอนนี้ขนขนบ่ทันได้
เที่ยวหมอง
มันต้องมีแนวจวดแน่นอนนี่เนาะจวดเด้มันต้องจวดตลอดเด้ดิ ว้าว ครับมึงได้หลายมุมมึงได้หลายมุม เออเนี่ย
ขูดขนเกี่ยง
โอ้ยกูจนเองเกี้ยนเขาเครือ
ว่าไม่แก๊สล้นเอาไว้
หนังมันหนาอีหลีเด้
ความหนังกล้วย
กูยาก
นะครับทอดครับ ครับ
เอ้า
เอ้ย
เฮ้ย
เราขาวกับว่าหาขวดเนาะ
ทอดครับวันนี้ครับ
เราที่บาท
เอาเรียกว่าไงเด้อ
ชึบ
รอรอกู กูอยากกินเขาก็มันกินได้กูกินเขา มันกว่านั้นมีแล้ว ทีนี้มันอยากบ่ขาด
เราไม่อยากให้ให้คอยเด้อ เดี๋ยวพอเทศพร้อมพักกิเล็กมาตูกิน
มาครับบรรยากาศช่วง
หากลัวมาไอ้
แรงๆครับ
ไปเลย
ค่ำๆจังหน่อยครับมื้อนี้ครับ
ผมจะไปลวกกัน
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครับสองทุ่ม
เรียกว่าพักกิเล็กเลย
ลองมันมัน
กินน้ำอยู่
กินข้าวแลงนำกันครับ
เนี่ยมัน
มื้อนี้นะครับพอไทยเพิ่นได้
เดี๋ยวมันก็แบงเที่ยวเสีย
ได้หนังได้หนังงัวมานะครับเพิ่น
ความติก
มาลวกแล้วครับมันมันยังกินบ่ทันได้ครับเพิ่นก็เลยเอามาทอด
กินน้ำอยู่ดอก
ทอดหนัง
นั่นรุ่นมันต้องกรอบต้องสีเหลืองไว้พวกนี้มันจะยำได้กว่า
<laughs> นะครับ เอ อ
อันนี้ก็ขาวอยู่กินบ่ได้ครับ
อืม ทอดหนังครับ
ตัวนี้ก็สิดึกใส่ไฟแล้วจี้มันคือหนัง
บรรยากาศช่วงแรงๆครับ
กำลังเด้อ
คนคนนี้มันขาว
กำลังครับวันนี้ครับ
นะ
เออ
อย่าง
มาแล้วครับกำลังครับ
อันนี้มันกินบ่ได้เพราะว่ามันฆ่าคน
เอาเฮียแล้ว
เนี่ย เฮียซ้ายเฮียซ้ายเลย
ที่มึงด้วยบอกยามึงยำขาดอยู่ห้ามึง
ดู
นี่นี่นี่ <laughs> กูกินบ่ได้กูไอ้กูได้เนี่ย
ฮ้อนๆครับฮ้อนๆ
คือดำนี่มันบ่ขาดจ้ะ อันตอนนั้นกูมาขูดเท่านึงอยู่บ่มึงได้ขูดบ่
ทอด ทอดหนังครับ ทอดหนังงัว
ว่ามันหนัง
แต่แต่พี่กายเนี่ยบ่หรือยังได้ขูดเทื่อบ่
บ่ตัวนี้มันหนาอีหลีนี่หนังตัวนี้
บรรยากาศบ้านๆครับพี่น้อง
กูกูว่ามันหนาแล้วมันมันมันสิดีแม่นบ่ค้ำเพราะว่า
โอ้มันยังบ่ขาดติ
กูปาดเอาแต่หมองมันหนาเอาเอาไตข้าง ขาอันอ่าซุ่มอยู่
อืม
นั่นน่ะน่ากลัวมันกินแคบ
กับปากน้ำเนอะ แต่มื้อไผกินได้เดี๋ยวประเทศดู
บ่ปากปาก
ปากน้ำ
ปากน้ำมันสูงเสบักนึงปาดหัวมันบ่ขึ้น
บ่บ่หยาบข่อยเฮ็ดบ่หยาบ ปากน้ำ
เฮ้ยครับกึบกึบ
เจ้ากินเจ้าสิติดใจ
โอ้ย บ่ บ่ทันแน่นอนครับถ้าตัวนี้ได้มันก็โอเคเด้แม่นบ่ล่ะอาจจะเทียบ
ถ้าถ้าขูดขนให้ให้เกลี้ยงได้นะ มันจะสิเฮ็ดได้
มันขูดบ่ได้ติ ห่วย
ที่เด็กเบิ่งเบิ่ง
เออครับ
เจ้ายำได้อยู่
กรึบครับพี่น้องครับมาครับมากรึบครับนี่
ยังบ่ได้ก็กินล่ะ
บรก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  เออเอิ้นเพิ่นกินน้ำหน่อยดิล่ะ เอิ้นเพิ่นกินน้ำหน่อยดิล่ะ
มาได้กินมาเด้อมากินมาเด้อ
เออกรึบ นี่ครับแนวจวดครับ
กล้วยต้นหน่อย
เนี่ย เอาครับพี่น้องครับ จวดครับวันนี้ครับจวด
เออมาเด้อจอดมาจอดกันมาเด้อมาจอดกันเด้อ
เออครับ
ว่าแต่ว่าข้างเล่นมากวนมันเมื่อยเกือบตาย โอ้ย
บรรยากาศช่วงแรงๆครับ อ่านะครับ
เอาหน่อยนี่ยังบ่ขาด
ได้ไปสิ
มาไปสิ
นี่ครับ
เอาโคมบ่
เห็นบ่
นะครับช่วงบรรยากาศตอนแรงๆครับผมกินจีหนังงัวครับ น้ำกันครับจีหนังงัวทอดหนังงัวนะครับช่วงบรรยากาศตอนแรงๆครับ นะครับ
ใบยังก่อน ใบยังก่อนมึงห่อเลย
เฮ้ย
ใบเลือดใบเลือด
กระโดดนี่เนาะ ไม่กระโดนไม่เลือด
อืมผักกระโดนใบเลือด
อืม นะครับ
ลงคน
เอานะครับ ฝาก ติดตามนั่นกันแล้วกันครับกับช่อง G P Channel นะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับ เพื่อไม่ ให้พลาดนะครับกับคลิปใหม่ๆนะครับผมกดติดตามนั่นกันแล้วกันนะครับ ตรงลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้จะเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ